การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในตอนนั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจบน เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะบน ความ บนการแก้ปัญหาทางการเมืองของตนเองคือเขาต้องการเข้าสู่อำนาจ แล้วก็บริหารประเทศ นะภายใต้นโยบายที่เขาพูดเอาไว้แต่ระยะเวลาที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่า มันไม่เป็นเช่นนั้นอ่ะมันไม่ได้มันมีมีมีนโยบายอะไรที่ ที่ ที่ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขตามที่หาเสียงบ้างอะในขณะที่พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านนะ เราพยายามทุกวิถีทางในใช้ในการใช้กลไกสภาในการแก้ไข ปัญหาให้กับประชาชนผ่านผ่านผ่านกฎหมายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราทำตลอด ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าความแตกต่างเนี่ย เราไม่ได้ทะเยอทะยานที่จะก้าวไปสู่ อำนาจ เราไม่ได้ก้าวต้องการที่แต่เราต้องการเรารู้ว่าปัญหาก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญและสิ่งที่ ทุกพรรคการเมืองแทบได้ประโยชน์ประชาชนทุกคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ